ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิธีการทำ ทู ดี Animation แบบง่ายๆ Part สาม นะครับผม โดยในวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำ Sound Editor หรือ Background Music กันนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการทำเสียงนะครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเราจะมาพูดถึง Sound Editor กันก่อน Sound หรือเสียงเป็นส่วนประกอบสำคัญในหลาย ๆ สื่อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหนัง หรือสื่อโฆษณาครับผมก็นิยมใช้กันทั้งนั้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในสื่อประเภทของวิดีโอ โดยเราจะมาพูดถึง Sound Effect ในรูปแบบของแอนิเมชันว่ามีอะไรกันบ้าง โดยหลักๆจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท นั่นคือ Sound Effect Background Music และ Dubbing Sound นะครับผม เราจะมาพูดถึง Sound Effect กันก่อนนะครับผม Sound Effect หรือเสียงประกอบครับผม เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุกระทบกัน เสียงระเบิด ฝนตก คนเดิน เป็นต้น โดย Sound Effect นะผมจะมีวิธีการสร้างหลากหลายรูปแบบนะครับผม จะเป็นการบันทึกเสียงด้วยตัวเองและนำมา edit หรือจะเป็นการนำเสียงจากคนอื่นจากแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมมาทำการรวมกันให้เกิดเป็นเสียงใหม่ ก็ได้เช่นกันครับผม งั้นก็มาเริ่มทำกันเลย โดยโปรแกรมที่เราจะใช้ในการทำเสียงนะครับผมหรือ edit เสียงนะครับผมก็จะชื่อว่า Audacity นะครับผมหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็มาลอง edit sound กันเลยนะครับผม และนี่คือผลงานการทำเสียงครั้งแรกของผมนะครับผม เป็นผลงานที่ผมภูมิใจมาก ไปชมกันครับไปชมกันเออมานี่ ลอล จะเห็นได้ว่าในคลิปของผมนะครับผมจะเป็นการใช้ซาวสามซาวที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับผมมารวมกัน ก็จะเกิดเป็นเสียงประมาณนี้นะครับผม แต่ยังไงก็ตามนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำซาวให้กับอะไร ผมเลยเตรียมแอนิเมชันแบบสั้นๆสำหรับใส่ sound effect ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็มาเริ่มใส่ sound effect ให้กับตัวแอนิเมชันกันเลย อย่างแรกที่เราจะทำคือการ list effect ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในการกระทำต่างๆ ของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นการรักษามือ เอฟเฟกต์ไฟ การวางผ้าพันคอ การหักนิ้ว เป็นต้นนะครับผม ซึ่งประโยชน์ของการ list effect ต่างๆ ที่เราจะนำมาใช้นะครับผม ก็จะเป็นการช่วยย่นระยะเวลาในการทำเอฟเฟกต์และเราก็สามารถรู้ได้ว่าเราจะทำเอฟเฟกต์ไหนต่อไป เป็นอันดับอันดับไปนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเรา list effect ไว้ได้มาก ก็แปลว่าภาระงานของเราก็จะมากขึ้น เพราะงั้นก็สู้ๆนะครับทุกคน ต่อไปเรามาดูในส่วนของหน้าตาโปรแกรมของ Audacity กันดีกว่านะครับผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ประกอบไปด้วยส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะครับผม ก็จะมีปุ่มหยุด ปุ่ม play ปุ่มจบ ปุ่มกลับ ปุ่มไป ปุ่มบันทึกครับผมนะ ซึ่งใช้ในการทำงานต่างๆเกี่ยวกับเสียงนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นแท็บ Audio นะครับผม ซึ่งเป็นช่องเอาไว้สำหรับใส่เสียงนะครับผม ก็จะนำเสียงต่างๆนะครับผมมาใส่ไว้ตรงช่องนี้เลย ซึ่งวิธีการเพิ่มช่อง Audio นะครับผมก็ทำการคลิกขวาและกด Add Stereo Track นะครับผม ก็จะได้ช่องเพิ่มมาอย่างนี้แล้วนะครับผม เรามาเริ่มทำเสียงฉากที่หนึ่งกันดีกว่า โดยฉากแรกที่เราจะทำก็คือฉากนี้นี่เอง จะเห็นได้ว่าตัวละครของเรานะครับผมมีการกำมือนะครับผม ซึ่งทำให้เกิดเสียงครับผม เพราะงั้นเราก็จะทำเสียงประมาณนี้นะครับผม ใช่ครับ เสียงปรบมือครับ จะเห็นได้ว่าเรายังมีฉากที่เหลืออยู่นั่นก็คือตัวละครที่กำลังรักษามือนะครับผม เราจะใช้เสียงนี้ครับผม ใช้เสียงนี้แล้วกัน อย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับ ผมก็จะเป็นเสียงของการถูมือบวกกับเสียง เอ่อ เอาเป็นว่านะครับ เสียงแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้หาจาก YouTube หรือแหล่งที่มาต่างๆ ดีกว่าครับผม อย่าทำเองเลยครับ มัน มันแย่ และนี่ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการทำเสียงแบบคร่าวๆนะครับผม ก็หลังจากนั้นเราก็ไปทำตาม list ที่เราได้ list ไว้นะครับผม ต่อมาเราจะมาดูขั้นตอนการ Export เสียงนะครับผมว่าทำยังไงกันบ้าง ก็ขั้นแรกกำหนดขนาดหรือขอบเขตที่เสียงที่เราต้องการในการ Export หลังจากนั้นกดที่ไฟล์และกด Export Audio หลังจากนั้นตั้งชื่อไฟล์และกดเลือก type ของไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม ความถี่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เฮิรตซ์ และเลือกโฟลเดอร์ที่จะ Export ไฟล์ไป หลังจากนั้นกด Export ก็จะได้ตัวอย่างเสียงมาประมาณนี้ครับผม ก็เป็นเสียงประมาณนี้ครับผม ก็ไปทำการตัดต่อกันเลย ก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนำเสียงที่เราได้ทำการอัดไว้จากโปรแกรม Audacity นะครับผมมาใส่และก็ทำการจัดเรียง ตามวิดีโอหรือแอนิเมชันที่เราได้ทำไว้นะครับผม ก็สามารถจัดเรียงได้ตามที่ต้องการเลยครับ ผมก็จะปล่อยให้คุณผู้ชมได้เสพบรรยากาศการ Edit Sound ของผม เลยแล้วกันนะครับผม หลังจากที่จัดเรียง Sound Effect เสร็จแล้วผมก็จะ เข้าสู่ขั้นตอนการ Dubbing Sound หรือการทำ Voice Over นั่นเองนะครับผม การพากย์เสียงลงไปให้กับตัวละครของเรานั่นเอง โดยการพากย์เสียงนะผมเราจำเป็นจะต้องเตรียมบทพูดของตัวละครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยวิธีการของผมคือการใส่ซับไตเติลนะครับผมสำหรับการพากย์ เพื่อให้ผมสามารถที่จะพากย์เสียงลงไปได้นะครับ จากการอ่านซับไตเติลที่ผมได้เขียนเอาไว้ ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ Background Music หรือซาวประกอบฉากหลังนะครับผม วิธีการหาซาวประกอบนะครับผมก็สามารถหาจาก YouTube ตัวเองได้เลยนะครับผมก็เข้าไปที่หน้า YouTube ของตัวเอง ไปที่ปรับแต่งวิดีโอ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาที่คลังเสียงนะครับผม จากนั้นก็สามารถเลือกเสียงที่จะใช้ได้ตามต้องการนะครับผม ก็จะมีเพลงต่างๆมากมายให้ลองเลือกดู ถ้าหากเลือกเพลงได้แล้วก็อย่าลืมอ่านข้อตกลงในการใช้งานด้วยนะครับ เมื่อได้ Background Music มาแล้ว ก็นำมารวมกับวิดีโอที่เราตัดต่อไว้ และก็จะได้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาครับ ผู้ท้าชิง แกดูปลาบปลื้มกับการเล่นทีเผลอจังนะ โกโจซาโตรุ แกมันไม่ต่างอะไรกับปลาที่อยู่บนเขียง เป็นปลาที่สดดีแรงดีกว่าตัวอื่นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรให้น่าจดจำ ฉันจะเริ่มจากการถอดเกล็ดแกก่อนเลยก็แล้วกัน ถ้าเป็นอย่างที่แกว่าจริง แล้วไงแกยังใช้หน้าแบบนั้นอยู่อีกล่ะ ไม่ใช่ว่าอยากให้ผมอ่อนให้หรอกนะ แต่เสียใจด้วย พอดีผมเป็นพวกฝึกพิเศษมาแล้วนะ เพราะงั้นไอการตะบันหน้าเมงูมิน่ะเรื่องหมูหมู ยิ่งหน้าเหมือนเจ้าหมอนั่นด้วย ผมยอมรับนะว่าที่ยูจิตายนะผมพลาดเอง แต่ในกรณีของเมงูมินะ ไว้ฆ่าแกได้แล้วค่อยว่ากันแล้วกัน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการทำ ทู ดี Animation แบบง่ายๆ Part สาม นะครับผม ก็เป็นการพูดเกี่ยวกับ Sound Editor นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมค่อนข้างรีบทำเป็นพิเศษครับผม เพราะว่า deadline ก็จี้ตูดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าหากผมอธิบายผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม หรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์ใต้ล่างได้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ